สวัสดีครับ วันนี้มีรถเก๋งหลักหมื่นเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Honda Civic Dimension นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ หรือปี สองพันหนึ่ง นะครับ สีสันโดยรวมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้แม็ก อ่า อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ ยางดีสี่เส้น ฐานหน้าอะไรเดิมหมดนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ไม่มีนะครับ ภาษีมกราหกเก้านะครับ แผงประตูสวยนะครับ ภายในเบาะหนังสวยๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ แอร์แบ็คคู่หน้านะครับ เล่มเอกสารครบนะครับ มีคู่มือการใช้งานด้วยนะครับ ประตูสวยนะครับ รถไม่มีชนชนหนักนะครับ อ๋อ ไมล์วิ่ง สองแสนหก นะครับ จอ Android นะครับ แอร์เย็นฉ่ำ เกียร์ออโต้ กุญแจมีให้สองดอกนะครับ กระจกไฟฟ้าอะไรใช้งานได้ครบนะครับ พับข้างก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สอง สองบาน ท้ายเดิมไม่มีชนนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับ คันนี้ผมตั้งไว้ราคาถูกๆนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า หก สี่ ห้า สี่ เจ็ด นะครับ รถอยู่เชียงใหม่นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ หรือ แอดไลน์เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า หก สี่ ห้า สี่ เจ็ด นะครับ ระบบไฟออกครบนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า หก สี่ ห้า สี่ เจ็ด เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ ขอบคุณครับ